มากับคลิปแกะกล่องพัสดุไรเดอร์ แกะกล่องสุ่ม ไรเดอร์ที่ไม่ได้สุ่ม มาเปิดกันเลย ฮึบ ฟึบ หนังสือพิมพ์ออกไป นี่ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น หมดแล้ว แกะชิ้นนี้กันก่อนเลย เดี๋ยวแกะเช็คดูก่อนนะครับ ชิ้นนี้หลบไป ใช้มีด โอเค ไม่ต้อง เดี๋ยวนะ โอ้ยากตรงนี้แมว แกะเลยแกะเลย โอ้ แกะเบาๆนะครับ จะออกมาแล้ว ชิ้นแรกของเรา ออกมาแล้ว ปืนโซดานะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ดู เสียงฟังชัด โอเค ผ่านครับชิ้นนี้ ต่อไป ไรวัต แกะก่อนดีกว่า ผมจะใช้มีดให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้โดนของหรือว่าสินค้าเป็นรอยนะ สงสัยต้องใช้แล้วแหละเอ้ยไม่ต้อง แกะเลย อ่ะ มา กดตรงไหนแล้ววะ อ้าวไม่มีฐานเหรอ เฮ้ยเสียดายอ่ะไม่มีฐานนะทุกคน เอามี เอ๊ะ ฐานอ่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ฐานน่าจะอ่อน มาแกะอีกลูกนึง ก็ติดอยู่ถือว่าติดอ่ะแกะอีกชิ้นหนึ่ง โว้วเอาไม่ออก ออกแล้วเดี๋ยว อันนี้เป็นไรวัตโอ๊ตนะ อ่ะอีกชิ้นหนึ่งมันคือ ไรวัตเซโรนอตอันนี้ติดดีอ่ะ โหสีสวยมากครับทุกคน ว้าว ครับผมสำหรับ คลิป โอ้ สำหรับเดี๋ยวนะ ตั้งก่อนนี่ สำหรับคลิปแกะพัสดุ คลิปนี้ก็จบลงแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม คอมเมนต์แชร์ บ๊ายบาย